เคยสงสัยไหมบุญที่เราทำเนี่ยจะส่งผลตอนไหนทำไมบุญไม่ส่งผลสักที คุณโยม การส่งผลของบุญเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงนะ 1. คือบุญส่งผลช่วงไกล บุญทุกๆบุญที่เราได้ตั้งใจทำไว้ จะส่งผลเต็มที่เต็มกำลัง ในอนาคตการหรือในภพชาติต่อๆไปนะทำทานไว้มาก ก็จะส่งผลให้มีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นในชีวิตมาก ตั้งใจรักษาศีลไว้ดี ก็จะทำให้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ดี ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ศึกษาอะไรก็แตกฉานเข้าใจได้ง่าย นี้คือบุญที่ส่งผลช่วงไกลนะ เหมือนชีวิตในปัจจุบันเราเนี่ยเป็นอย่างไร ก็คือสิ่งที่เราได้ทำไว้ประกอบเหตุไว้ในอดีตนะ มีมากมีน้อยต่างกัน เพราะเราได้ประกอบเหตุคือสร้างกรรมมาไม่เหมือนกันนั่นเองนะ 2. บุญส่งผลช่วงใกล้ ใครก็ตามที่ตั้งใจทำบุญทำความดีอยู่เป็นประจำ และก็มานึกถึงบุญนึกถึงความดีที่ตัวเองทำบ่อยๆเนี่ย ใจจะเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญ เช่น รักการทำทานชอบแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น และก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาใจอยู่เป็นประจำ ความคิดคำพูดการกระทำของเราเนี่ยก็จะเป็นไปในทางที่บวก ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ อยากพูดคุย อยากคบหา เราตั้งใจทำอะไรไว้ก็สำเร็จได้ง่าย นี้คือบุญที่ส่งผลในปัจจุบันทันตาเห็นเลยนะ ฝากไว้นะ ตั้งใจทำบุญทำความดีกันตั้งแต่วันนี้ จะได้ส่งผลให้เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ลองไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร